กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีตายายคู่หนึ่งทำอาชีพตัดไม้ไผ่ วันหนึ่งตาไปตัดต้นไผ่แล้วเจอหน่อไผ่เรืองแสงค่อยๆงอกขึ้นมาจากพื้นดิน เมื่อหน่อไผ่ปลิตัวออก มีเด็กหญิงตัวเล็กๆอยู่ข้างใน ตารีบนำเด็กหญิงกลับมาที่บ้านและตัดสินใจกับยายว่าจะเลี้ยงเป็นลูกเพราะเชื่อว่าเด็กหญิงเป็นของขวัญที่สวรรค์ส่งมาให้ เธอเติบโตอย่างรวดเร็วในสิ่งแวดล้อมแบบชนบท มีเพื่อนเล่นและได้ใช้ชีวิตอย่างสนุกสนาน ทุกคนเรียกเธอว่าเจ้าหญิงไม้ไผ่ หลังจากนั้นมีเหตุการณ์ที่ทำให้ตายายมีทรัพย์สินมากขึ้น ตายายจึงตัดสินใจย้ายเข้าไปอยู่ในเมืองหลวงเพราะเชื่อว่าจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าชนบท เธอจะต้องตามไปอยู่ด้วยและถูกเปลี่ยนชื่อเป็นเจ้าหญิงคางูยะฮิเมะ ชีวิตความเป็นอยู่ของเธอเปลี่ยนแปลงมากจนเธออึดอัด เช่นตาไปจ้างครูมาฝึกการวางตัวเป็นกุลสตรีชั้นสูง ใช้ชีวิตที่หรูหรา และแต่งเรื่องราวชีวิตของเธอขึ้นมาใหม่เพื่อยกระดับทางสังคม หากเป็นคนอื่นอาจดีใจกับการเปลี่ยนแปลงนี้ แต่สำหรับคางูยะมันเป็นความเจ็บปวด เพราะสิ่งที่เธอไม่ต้องการแต่เป็นการยัดเยียดจากคนอื่น ขออภัยค่ะ แต่เป็นการยัดเยียดจากคนอื่น ทุกอย่างดูเปลือกและจอมปลอม เธอรู้สึกเหงาโดดเดี่ยว ที่พักใจของเธอมีเพียงที่เดียวคือกระท่อมที่ทำเลียนแบบกระท่อมกลางป่า ยิ่งเธอโตขึ้นเธอยิ่งสวยจนเป็นที่เลื่องลือ มีชายหนุ่มเข้ามาจีบมากมาย แต่ไม่ว่าจะเสนออะไรให้เป็นการตอบแทน เรื่องการแต่งงานคางูยะไม่ได้สนใจ ชายคนสุดท้ายที่มาสู่ขอคือจักรพรรดิมิคาโดะ ตาต้องการให้เธอได้เป็นมเหสี ขออภัยค่ะ ตาต้องการให้เธอได้เป็นมเหสี แต่เธอแสดงความมุ่งมั่นและยืนกรานว่าจะฆ่าตัวตายถ้าต้องถวายตัวจนจักรพรรดิยอมแพ้ คางูยะหม่นเศร้ามากขึ้น และเฝ้ามองแต่ดวงจันทร์ จนสุดท้ายเธอมาบอกลากับตายายว่าจริงๆ แล้วเธอมาจากโลกอื่นด้วยเหตุผลบางอย่าง และตอนนี้เธอต้องกลับไปแล้ว ตายายเสียใจมาก อยากเหนี่ยวรั้งเธอไว้ไม่ให้ไปจึงขอความช่วยเหลือจากจักรพรรดิ วันที่ดวงจันทร์เต็มดวงจักรพรรดิองค์จัดองครักษ์มาเฝ้าป้องกันการหลบหนี แต่เมื่อถึงเวลามีขบวนเทวดามารับเธอกลับไป ไม่มีใครสามารถหยุดเธอได้ คางูยะกลับไปอยู่ที่ดวงจันทร์และลืมทุกอย่างที่เคยเกิดบนโลกมนุษย์